中白帝拳。
天差残月。
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคย วันนี้ผมจะมาพูดถึงอิจิโกะนะ อิจิโกะ2ตัว เบียร์คุยะไม่เกี่ยวนะ เอามาขั้นกลางเฉยๆ รู้สึกเกะกะมากเลย ตัวใหญ่มาก อิจิโกะ2ตัวนะครับ อิจิโกะ พันปี ตัวเก่ากับตัวใหม่ต่างกันอย่างไรนะฮะ ความเก่งฟาร์มอะไรผิดกันไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราไปดูกันที่ ตัวเก่าก่อนนะ ไปครับ อย่างแรกเลยตัวเก่ากับตัวใหม่ต่างกันคือ ตัวเก่าเป็นสีส้มสายตีปกติ ตัวใหม่เป็นสีม่วงสาย SP โอเค เดี๋ยว ไปดูที่ตัวเก่ากันเลยว่ามีอะไรดีมั่งนะฮะ โอเค ผมจะ เปิดตารางเทียบคู่กันเลยนะฮะ โดยทางฝั่งขวาจะเป็นสีม่วงนะ มีสีม่วงอยู่ ส่วนทางฝั่งซ้ายจะเป็นของอิจิโกะสีส้ม อันดับแรกเลย สังกัดนะฮะ ทั้งคู่จะเป็นสังกัดยมทูตเหมือนกัน แต่ตัวสีม่วงจะ มี2 killer ฮะ นั่นก็คือสังหารอรัญคาและอะไรสังกัด แต่ตัวสีส้มจะ สังหารแค่อรัญคาอย่างเดียวนะฮะ อันนี้หนึ่งละที่ต่างกัน แล้วก็ ตัวสีส้มจะเป็นสาย ATK นะ พลังโจมตี 773 เลย ส่วน อิจิโกะม่วงจะเป็นสาย SP พลัง SP สูงถึง 856 เลย ซึ่งสูงมากๆฮะสำหรับอิจิโกะตัวนี้ ไม้ตาย ของทั้งคู่ไม่มีติดสถานะอะไรนะฮะ แล้วก็อิจิโกะส้มนะฮะ โจมตีไกล ส่วนอิจิโกะม่วงโจมตีใกล้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูลิงก์ของตัวสีส้มนะครับ บวกความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 25% แล้วก็ลิงก์ของ ตัวสีม่วงนะฮะ ลด cool time ถ้าโจมตีแรง 14% ฮะ ลิงก์คนละแบบสำหรับใส่คนละสายเลยนะฮะ แล้วเราก็มาเทียบ ability กับ passive อันแบบชัดๆเลยนะฮะ สีส้มครับ ไม่มี passive เลยครับ ปกติเลย ส่วนสีม่วงนั้น จะมี passive เป็น บล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัดฮะ เพิ่มระยะหลบฉุกเฉิน แล้วก็ ทีมปาร์ตี้ฟื้นฟูเมื่อเข้า field ตัวสีม่วงนั้นเป็นลิงก์ด้วยนะ ส่วน ability ครับของตัวสีส้ม ความเสียหายปกติ 75% แรง 30% ไม้ตาย 40% ลดค่าป้องกันหลบฉุกเฉินบวก1ไม่มีฮิตนะฮะ ไม่มีฮิตนะฮะ ไม่มีฮิตแต่ว่าตอนเวลาเล่นรู้สึกว่ามันตีแรงพอสมควรนะ จริงๆเพราะว่าความเสียหายปกติของตัวสีส้มนั้นมันแรงถึง 75% ไง มันเลยแรงแบบไม่ค่อยเบามาก แต่เอาจริงๆมันไม่มีฮิตอ่ะ มันก็ความเสียหายหายไปเท่าหนึ่งเลยนะ ต่อไปเป็นตัวสีม่วงครับ ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 40 ครับ ไม้ตาย 60 ลด cool time ถ้าโจมตีแรง 12% มีแชร์การกันสถานะครับ เพิ่มขอบเขตโจมตีแรง 20 ฮิตแรงบวก 2 ซึ่งถือว่าเยอะมาก โจมตีใส่ศัตรูที่ไม่ติดสถานะผิดปกติ ความแรงจะเพิ่มขึ้น 100% โอ้ อันนี้ถือว่าดีเหมือนกับมีฮิตนะ มีฮิตที่ไม่ใช่แยกโจมตีแต่ว่าเป็นแบบพลังโจมตีที่บวกไปอีกนะฮะ ฮิตแรงบวก 2 บวกอันนี้อีก 100 ก็เหมือนกับฮิตบวก 3 มาประมาณนั้น จำนวนหลบฉุกเฉินบวก 2 ทะลุกาดการบล็อกท่าโจมตีสีแดงครับ อันนี้ถือว่าแจ๋ว แจ๋วมากๆเลยสำหรับตัวนี้ โจมตีศัตรูมุดดินและศัตรูแข็งแกร่งฮะ แข็งแกร่ง สีม่วงคือแบบ กินขาดแบบ 100% เลยนะ กินขาดแบบทิ้งห่างแบบ โอ้โห ทิ้งห่างไกลเลยนะ สำหรับตัวนี้ สำหรับ2ตัวนี้ ห่างแบบสุดๆเลย เดี๋ยว ผมเปิดรูปของตัวสีม่วงให้ดูก่อน แต่จริงๆมันก็คล้ายๆกันนะ 2ตัวนี้
黒崎一護、死神代行だ。
นะฮะ อันนี้เป็นรูปเมือง พื้นหลังจะเป็นเมืองนะ เป็นตึก เป็นเมือง โอเค ต่อไปไปดูของอิจิโกะส้มกันบ้าง ตัวสีส้มครับ ก็จะ พื้นหลังเป็นแบบเฉยๆธรรมดา สีรุ้งไม่ได้มีภาพ แบบเหมือนอิจิโกะม่วงนะ ของตัวสีม่วงมันจะเป็นตึกล้างบ้านช่องเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันการเล่นของ2ตัวนี้เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นด้วยตัวสีส้มก่อนนะฮะ อันดับแรก ด่านที่ผมจะมาทดลองเล่นกันในวันนี้ก็จะเป็นด่านหยาดน้ำสีม่วงนะครับ ด่านนี้ก็จะ ถ้าเทียบกับตัวละครปกติธรรมดาก็จะเป็นด่านที่ตึงๆนิดนึง เปิดออโต้ก็อาจจะมีการตายได้นะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันที่สีส้มกันเลยเนาะ สีส้มสายตีปกติครับ จะตีปกติตีไกลเห็นไหมฮะ ปั๊บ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  ปั๊บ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  โอ้ ไม่มีมุดดินด้วย ตีศัตรูก็เอาแบบไม่ค่อยลงนะ ทั้งที่เป็นสายตีปกติ แต่ ปกติสายตีปกติเวลาตีศัตรูจะแบบเอาลงนะฮะ ทีเดียวอยู่ทีเดียวตายนะ ท่าหนึ่งครับ โจมตีไกลพอสมควร ท่าสองก็ รวบนิดนึงแล้วก็ผลักออกไป ไกลเหมือนกันฮะ ท่าสามทั้งแมปแต่ว่าไม่แรงเนื่องจากเขาเป็นสาย ATK เนาะ ต่อไปไปดูไม้ตายครับ
さっさと片をつけようぜ。ゲツか。
โอเค ต่อไปมาดูที่อิจิโกะม่วงบ้างนะฮะ ตัวนี้จะพิ้วมากเลยเห็นไหมฮะ การพุ่งจะแบบพิ้วไหวดังสายน้ำ ท่าหนึ่งโจมตีออกไประยะไกล ไกลมากครับ แล้วก็กว้างพอสมควร ท่าสองโจมตีเป็นลักษณะกระบาด ไม่แน่ใจว่า damage ทำออกมาเป็นวงกลมไหม แต่ว่าเหมือนจะ เกือบวงกลมนะ เป็นกระบาดหรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมนี่แหละประมาณนี้ กว้างอยู่ ท่าสามครับ ท่าสามคือกว้างแบบทั้งแมปเลย การโจมตีปกติ ตีใกล้ เอฟเฟกต์เป็นสีเหลืองฮะ มันเก่งคนละแบบนะ สำหรับสีส้มนั้นตีปกติดี แต่ว่าสีม่วงนั้น ถนัดในการใช้ skill ส่วนสีส้มนั้นมีติดการ์ดนะฮะ สีม่วงไม่ติดการ์ดเพราะว่าทะลุการ์ดนะ ความต่างมันก็ต่างกันเยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวเราไปดูไม้ตายของสีม่วงกันบ้างเนาะ ระเบิดไฟก่อน หันหลัง ปั๊บเอาดาบไว้ข้างหลัง ยังไม่ได้ฟันเลย <laughs> ไม่ได้ฟันเลย damage ออกแล้ว มันก็ค่อนข้างที่จะ ต่างกัน เยอะเลยนะ เยอะพอสมควรเลยนะ เยอะกันอยู่นิดนึง ไม่นิดนะจริงๆอ่ะเพราะว่าอิจิโกะตัวเนี้ยเหมือนเป็นตัวที่แบบ แทบจะอ่อนที่สุด ในอิจิโกะที่ยังไม่มีดาวแดงนะ ส่วนอิจิโกะตัวนี้ก็เหมือนเป็นตัวที่แบบ โหดที่สุดในอิจิโกะเลย ที่เอามาเปรียบเทียบกันนะฮะ สำหรับ2ตัวนี้ ใครมีตัวเก่าก็ไม่ต้องไปเสียใจนะว่าตัวนี้มันแบบโอ้ยเก่าเกินเล่นไม่ได้ จริงๆตัวนี้ใช้ใน โหมดบันทึกสงครามนะ บันทึกสงครามก็คืออันนี้ฮะ quest บันทึกสงครามซึ่งจำเป็นมากๆ เวลาที่เราเล่น quest บันทึกสงครามนี้แล้ว เราสามารถนำมาแลกของในนี้ได้ ในที่แลกของนะฮะ กดไปที่จุด แลก quest นะฮะ quest บันทึกสงคราม นี่แหละ นี่ก็คือสิ่งของที่เราจะมาแลกใช้กันใน quest นี้นะฮะ ส่วนอิจิโกะม่วงนะ ประโยชน์โดยรวมแล้วคือทำแมลงฮะ ทำแมลง เราอาจจะไปเล่นน้ำหอมใหญ่ก็ได้ แต่เขาไม่ได้ drop นะ แต่ถ้าเรามีลิงก์ drop อะเราใส่ลิงก์ drop แล้วไปเล่นได้เลย อันนี้ drop เหมือนกัน ลิงก์ drop น้ำหอมก็ซุนซุน ซุนซุนม่วงที่ว่ากาชาที่เพิ่งจะออกไปพร้อมกับ ยูมิจิกะ แล้วก็อิโนอุเอะ อันนั้นนั่นแหละ โอเค ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ หวังว่า คลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับ แฟนเกมวันแฟนเกม Bleach Brave Souls นะ ไปติดเกมวันพีซซะแล้วเรา <laughs> ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ